สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีเข้าสู่ช่องบชน5 ชาแนล นะครับ ครับผม คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาครับมาเที่ยวชม นะครับ ทางเข้า อันนี้คือทางเข้าของทาง จะเข้าไปไหว้พระนเรศวรนะครับ พระนเรศวรนี่คือทางเข้านะครับ ก็จะมีไก่ครับ ไก่ตัวใหญ่ครับ อยู่สองข้างครับ ตอนนี้ก็จะพาเพื่อนๆเที่ยวชมด้านในครับ ด้านในที่ว่าที่ตั้งของพระนเรศวรนะครับ ครับด้านนี้นะครับ บรรยากาศครับด้านข้างนะครับ ครับด้านนี้ครับ จะพามาด้านหลัง อันนี้คือด้านหลังของที่ตั้ง รูปปั้นพระนเรศวรมหาราชนะครับ ก็จะมีบรรยากาศ ร่มรื่นนะครับ มี ต้นมะพร้าวนะครับ ต้นมะพร้าว นะครับ ต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับ ตั้งอยู่ ใต้ล้อมนะครับ ของ อาคารครับ อาคารที่ตั้งของ รูปปั้นท่านพระ นเรศวรมหาราชนะครับ เป็นบรรยากาศ ช่วง 5 โมงเย็นนะครับเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้ครับ โดยรวมส่วนใหญ่ก็จะมีรูปปั้นไก่นะครับ แต่ละชนิด แต่ละขนาดนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นไก่โต้ง อย่างนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นด้านหน้าครับ นะครับ ด้านหน้าทางเข้าแต่ปิดนะครับ ช่วงนี้โควิด ก็จะปิดนะครับ อันนี้คือรูปปั้นนะครับ รูปปั้นช้างนะครับ ด้านนี้ก็มีนะครับ รูปไก่รูปปั้นไก่ครับ แต่ละขนาดนะครับ ตั้งอยู่เรียงรายโดยรอบนะครับ ตรงนี้ครับ รูปปั้น พระนเรศวรก็น่าจะอยู่ใน นะครับ อาคารหลังนี้ แต่ก็ไม่เปิดนะครับไม่เปิด เดี๋ยวจะพามา บริเวณครับบริเวณด้านหน้าอาคารนะครับ ว่าเนี่ยครับ ไก่แต่ละ สวยงามมากครับไก่ตัวนี้ไก่ทองเลยครับ สวยครับเพื่อนๆ เยอะมากครับรูปปั้นไก่เยอะมากครับ เพราะว่า พระนเรศวรมหาราชนะครับ พระองค์ท่านจะชอบไก่ชนนะครับ ชอบไก่ชนเป็นชีวิตจิตใจนะครับ สมัยก่อนนะครับสมัย อยุธยาครับพระนเรศวรท่านก็ จะมีไก่ชนนะครับเลี้ยง เอาไว้ประลอง ความสามารถของไก่ครับ ประลองไก่กับ ของกษัตริย์ของ พม่านะครับนี่นะครับ น่าจะเป็น นักท่องเที่ยวหรือว่าประชาชนนะครับที่ว่า นำไก่ รูปปั้นไก่มา ถวายมา แก้บนนะครับอันนี้คือด้านหลัง มีไก่เยอะมากครับ รูปปั้นไก่เงินไก่ทองครับมีทุกขนาดนะครับ ไก่ชนนะครับ นะครับประมาณนี้ อันนี้คือบริเวณด้านหน้า นะครับอาคารที่ตั้ง รูปปั้นของพระนเรศวรนะครับ จะพาเดินรอบๆเหนื่อยเหมือนกัน หอบไม่ค่อยได้เดินเท่าไหร่นั่งแต่รถ ทำงานก็อยู่แต่ในรถนะครับ น่าจะได้ยินเสียงหอบ <laughs> เสียงเดิน หอบ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะต่อคลิปหน้าครับเพื่อนๆ เพราะคลิปนี้ก็ยาวแล้วครับเดี๋ยวจะต่อคลิปหน้านะครับ ครับสวัสดีครับ